8. ชัมพาลีสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้เปรียบด้วยบ่อน้ำใหญ่ 178 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ บรรลุเจโตวิมุตติ อันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ เมื่อเธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่น ไม่น้อมไปในสักยะนิโรธ เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นไม่พึงได้รับสักยะนิโรธ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษใช้มือที่เปื้อนยางเหนียวจับกิ่งไม้ มือของเธอพึงเกี่ยวจับติดกับกิ่งไม้นั้นฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ เมื่อเธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่น ไม่น้อมไปในสักยะนิโรธ เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุนั้นแลไม่พึงได้รับสักยะนิโรธ 2. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ เมื่อเธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ จิตย่อมแล่นไป เลื่อมใสตั้งมั่น น้อมไปในสักยะนิโรธ เมื่อเป็นเช่นนี้ ภิกษุนั้นพึงได้รับสักยะนิโรธ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษใช้มือที่สะอาดจับกิ่งไม้ มือของเธอไม่พึงเกี่ยวจับติดกิ่งไม้นั้นฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ เมื่อเธอมนสิการถึงสักยะนิโรธ จิตย่อมแล่นไป เลื่อมใส ตั้งมั่น น้อมไปในสักยะนิโรธ เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นแลพึงได้รับสักยะนิโรธ 3. ภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา เมื่อเธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นไม่น้อมไปในการทำลายอวิชชา เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นไม่พึงได้รับการทำลายอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นไม่พึงได้รับการทำลายอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย บ่อน้ำใหญ่มีอายุหลายปี บุรุษปิดทางไหลเข้าของบ่อน้ำนั้นเสีย และเปิดทางไหลออกไว้ ทั้งฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาล เมื่อเป็นเช่นนั้นบ่อน้ำใหญ่นั้นก็ไม่พึงมีน้ำล้นขอบออกไปฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา เมื่อเธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่น ไม่น้อมไปในการทำลายอวิชชา เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นแลไม่พึงได้รับการทำลายอวิชชา 4. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา เมื่อเธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา จิตย่อมแล่นไป เลื่อมใสตั้งมั่นและน้อมไปในการทำลายอวิชชา เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นพึงได้รับการทำลายอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย บ่อน้ำใหญ่มีอายุหลายปี บุรุษเปิดทางไหลเข้าของบ่อน้ำนั้น และปิดทางไหลออกไว้ ทั้งฝนก็ตกเพิ่มตามฤดูกาล เมื่อเป็นเช่นนั้น บ่อน้ำใหญ่นั้นก็พึงมีน้ำล้นขอบออกไปฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา เมื่อเธอมนสิการถึงการทำลายอวิชชา จิตย่อมแล่นไป เลื่อมใส ตั้งมั่น น้อมไปในการทำลายอวิชชา เมื่อเป็นเช่นนั้น ภิกษุนั้นแลพึงได้รับการทำลายอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ชัมพาลีสูตรที่8 จบ